สวัสดีครับ อยู่กับผมบ่าว ภูไทครับกับช่องบ่าว ภูไทครับ พาเบิ้งยันม่าร์ ห้าสิบเอ็ด ลงพานสามครับ ตอนนี้ก็เสียสดครับเพื่อครับ เพราะมีที่ผู้ตายคันหนึ่งจอดนะครับ เอาสี่สิบเก้าจอด เอาเป็นห้าสิบเอ็ดไทยเพราะว่าส่วนมากก็ได้แต่ไทยสี่สิบเก้า สี่สิบเก้า ก็แต่ ผมได้แต่คันนั้นจอดไว้นะครับ ได้ไทยสี่สิบเก้ายันเบื่อ คันยำเลยยำเลยกับเบิ้งแต่สี่สิบเก้านะครับเนาะ ตอนนี้พาเบิ้งห้าสิบเอ็ดก่อน กับพานวิเชียรครับ ที่ไทยมาแล้วกับซีเรียแล้วครับเป็นอะไร ประมาณนี้นะครับ หางหาง สด สด หางมีที่ตั้งกันนี่ไว้ครับผมตั้งออนไว้ เพราะว่า มันจึงมีปนแฮนครับ เอ็ดอันล็อกไว้อยู่ครับ อันล็อกก็ง่ายๆครับ มือมือนิ้วเดียวก็ได้ครับดันเข้าดันเนาะ สบายครับอันล็อกอันล็อกหาง ว่าการตั้งฟืนลายมันปนแฮนครับเวลาไทยเรา ไทยมันเมื่อยครับ ก็เลยเอ็ดอัน ล็อกไว้ดีดตับดีดตับเลยครับใส่นิ้วเดียวกดเข้ากดออก ก็ได้ครับ แต่ว่าเพื่อนอาจจะมีมีสินเนาะ ความเลิกครับ ฟ้าดินมันพูดอยู่แล้วครับ ส่วนมันส่วนนี้ แปดไร่ครับใช้ปลูกอ้อย อย่าผ่ากันเบิ่งยาวๆครับ น่าจะแล้วเลยพอดีแล้วมั้งครับ ห้าสิบเอ็ดไทย ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครับประมาณเที่ยงตรงพอดี แต่แล้วพอดีครับมาเช้านี้ก็สายแล้ว ประมาณแปดเก้าโมงเก้าโมงกว่าครับหอดให้ แต่หากไทย ไทยมันสิไหวแน่ครับเห็นว่า กินล้อครับ ที่ไทยนี่ มันก็เลยแล้วไหวเนี่ยครับไทยง่ายครับ เพราะดินไทยง่ายอยู่แล้วครับเพราะดิน ดินมันพูแล้ว พานกลางผม พานเห็นครับ พานกลางสิเบิดกว่าพานหน้าพานหลังครับสิได้สับมืออยู่ครับ เสี่ยวพานหน้ามาซื้อหลัง เอาหลังไปเชือกลางครับ แล้วก็ เอากลางไปเชือหน้าครับ พานกลางนะ สิหน่อยก็มูครับ คุ้งเขียดครับ เก็บเขียดได้ประมาณเจ็ดแปดตัวนี่นะครับ เก็บไปให้ยายครับ เดี๋ยวเบิ่งต่อครับ เขียดกับตัวมีใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้โห เอากล้องมีได้ ไล่จับเขียดครับแป๊บนึง ได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับ เห็นกันบ่ มีภาพมีชัด ผมก็มีหูกัน สามผมเบิ่งอยู่โทรศัพท์คือจังมันมีชัดนี่นะครับ ก็คือไทยเป็น ผ้ากลางงานตัวนี้ครับ แล้วก็ผ้ากลางงานตัวนี้ และที่เรือก็มาปีนเอาครับเรือมีลาย เพราะว่าเราจะมีเหตุงานเศษครับ ยังมีหลายรอบนะครับประมาณ เลยทีละ ห้ารอบครับน่าจะได้ รอบหนึ่งกับ หนึ่งสองสามประมาณ ห้ารอบครับสี่รอบห้ารอบก็แล้วนะครับ โอ้ยางยากครับ ยางตามหลังคือเก่าดีกว่า ก็เลยเข้ามาเบิ่งก็ ฝากติดตามไว้ด้วยครับ ก็เลยติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ เปิดหน้าดินแบบนี้แหละครับ มีคอยได้เอ็ดงานไปเลยครับผมก็ได้แต่ทายหลงพานซ้ำเนาะครับเนาะ อย่าเฝ้าเบอร์กันนะครับเด้อ อย่าเฝ้าเบอร์กันครับร่วมกันไป อย่างเงี้ยครับก็เลยมีการติดตามกับฝากติดตามด้วยนะครับเบิ่งความลึก นี่นะครับ ที่ไทยมาแล้วก็สภาพก็ประมาณนี้แหละครับ ผมว่าจะรีวิวรีวิวฟาน ไอ้รีวิวรีวิวฟาน กันยัง แท็กซี่รีวิวกันเลยเนาะครับเนาะเพราะว่ามัน มัน ไม่ได้เวลานะครับเนาะแล้วก็เพราะว่าผมเอ็ดไปแล้วคลิปหนึ่งแล้ว ก็ผ่านก็คือนี้ ผมต่อออกมาเนี่ย ประมาณสิบห้าเซนครับ ต่อจากพานเดิม เนี่ย แล้วก็ต่อสลักเฮียนข้างครับ ก็เลยเข้ามาเบิ่งกันน่าจะเห็นอยู่ดอกครับก็เลยที่ติดตามแล้ว ก็สิประมาณนี้นะครับเนาะ ก็เลยเข้ามาเบิ่งกับฝากติดตาม ช่องบ่าว ภูไทนี่ครับ ก็เลยติดตามอยู่แล้วก็ ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นผมก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับเนาะ มีเอ็ดยาวครับ เดี๋ยวไอ้ ผู้เบิ่งก็สิน่าเบื่อนะครับเนาะเพราะว่า ได้แต่คลิปลงผ่านชามนะครับเนาะ ผมก็ จะเอาคลิปลงนี่แหละครับลงไปเรื่อยๆครับ ได้ไปเฮ็ดงานได้ไปไสก็ ลงไปครับ สั้นขอจบ คลิปตัวนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ